สวัสดีครับ พอดีเห็นว่าทาง TMB ได้อัปเดตแอป TMBTouch ขึ้นมาใหม่เลย โอ้เปิดเข้ามาปุ๊บ UI ก็เปลี่ยนไป User Interface ดูสะอาดขึ้นเยอะนะ เห็นว่า มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกัน มีหน้าธุรกรรมทันใจขึ้นมาครับ ก็คือ มันจะเป็นเมนูที่เราได้ใช้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ข้างล่างนี้จะเป็น ตั้งผู้รับคนโปรดได้ด้วย ยอดนะฮะยอดเงินในบัญชีมีน้อยฮะนี่ก็จะมาหน้าหลักที่เราเหมือนค่อนข้างคุ้นเคยกัน เพราะส่วนใหญ่ก็จะ ว่าผมว่าคนที่ได้ใช้ TMBTouch ส่วนใหญ่ก็คือจะคุ้นเคยหน้านี้ ก็จะมีเนี่ย เข้ามาหน้าหลัก มีสแกน มีโอนเงิน มีถอนเงิน มีอะไรเงี้ย มี TMB Wow น่าจะเมนูก็จะเปลี่ยนไปประมาณนึง แต่ โดยส่วนใหญ่เท่าที่รู้สึกก็คือ ตำแหน่งอุปกรณ์ตำแหน่งของเมนูคำสั่งต่างๆ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เมนู TMB Wow อะไรก็อยู่เหมือนเดิม ข่าวสารของฉัน ถ้ากดหน้าสรุปบัญชีมันก็จะมาหน้าหลักอีกครั้ง ถ้ากดไปที่ตัวบัญชี อ๋อ มันจะเด้งออกมา ลองกดรายละเอียดดูท่าน โอเคครับ ก็เลื่อนอะไรค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างลื่น ลองไปให้กดตัวบัตรเดบิตดู ขออภัยในความไม่สะดวกระบบไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว กรุณาทำรายการอีกครั้งภายหลัง อาจจะช่วงนี้คนใช้เยอะมั้งช่วง2 ทุ่ม ผมลองกดเข้าเมนู TMB Wow ดู จะว้าวไหม หรือจะใช้ไม่ได้อีกบ่ กำลังหมุนหมุนนะ ยินดีต้อนรับ กดสะสมว้าวเลยแล้วกัน มีอยู่แค่15ว้าวนี่แหละ <laughs> ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่เนาะ เมนูว้าวก็จะคล้ายๆเหมือนเดิม เดี๋ยวไปหน้าโฮมดีกว่า ไปดูรายการถอนเงินบ้าง ก็จะเป็นลักษณะรับรหัสถอนเงินอะไรเหมือนเดิมนะ นี่ถ้ากดตัว I นี่อ๋อชื่อจะเป็นแนะนำเนาะ แนะนำวิธีใช้ ก็สำหรับคนที่เคยใช้แล้วก็น่าจะพอทราบอยู่ว่าเฮ้ยมันจะใช้ประมาณไหน เรามาดูเมนูโอนเงินบ้าง อ๋อในเมนูโอนเงินก็คือตำแหน่งอุปกรณ์ตำแหน่งของ ติดคำว่าตำแหน่งอุปกรณ์เลยตำแหน่งของรายการต่างๆก็ยังค่อนข้างจะอยู่ ลักษณะเดิมนะ ผมลองไปบัญชีดูครับ ก็จะเป็นเลือกธนาคารกรอกเลขบัญชี หรือถ้ามีบัญชีเมมที่บันทึกไว้อะไรเงี้ยก็กดเข้าได้เลย บัญชีอะไรก็เมนูอะไรก็จะประมาณนี้นะ ผมลองเลือกทหารไทย เราไม่โอนไปไหนดีกว่าเพราะ ยอดเงินน้อย จะใช้ยังไงยังไม่รู้เลย <laughs> ใครเงินเหลือๆก็โอนเข้ามาได้นะฮะ นี่ลองดูบัตรปฏิทินนิดนึง ตรงส่วนปฏิทินก็จะมีเป็นรายการอะไรที่เราทำไว้นะ ส่วนจ่ายบิลนะกัน จ่ายบิลก็น่าจะคล้ายๆเหมือนเดิม อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้จะไม่ได้เรียกว่าไม่เคยไม่ได้ใช้ TMBTouch จ่ายบิลเลยดีกว่าก็เลยไม่มีรายการตรงนั้น ก็จะประมาณนี้นะ มีค้นหาบิลมีอะไร ส่วนใหญ่จะมาเติมเงินมากกว่าเติมไป True Wallet ไปอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นรายการแบ่งตามหมวดหมู่ครับ เติมเงิน AirPay อะไรเงี้ย หรือเป็นตัว MPay ของทาง AIS มั้งถ้าจะไม่ผิด ไม่เคยไม่ได้ใช้ <laughs> ถอนเงินสดไม่ใช้บัตรอันนี้เมื่อกี้มันกดเข้าไปแล้วเตือนเพื่อออม ก็จะมีรายการต่างๆครับแล้วก็มีเตือนเพื่อจ่ายอีก กดเตือนเพื่อจ่ายมันเด้งมาเตือนเพื่อออมมาเนี่ย นี่มันก็เตือนเหมือนกันคล้ายๆกันมั้ง ลองกดอีกที โอเคเตือนเพื่อจ่ายมาแล้วสงสัยเมื่อกี้อาจจะกดไม่โดน ดิวเด็ดเด็ด มีอะไรเอ่ย อ๋อ ก็ประมาณนั้นนะ ขอไม่ลงรายละเอียด ส่วนข่าวสารถึงฉันก็จะมีการแจ้งเตือนนะ คุณไม่มีการแจ้งเตือนใดๆเลย ข้อความ โล่งๆ ไม่มีข้อความอะไรเข้า เหมือนเฟซเลย เงียบสงบ ทักไปแต่ไม่มีใครตอบ ดูเมนูตั้งค่ามากัน อันนี้ผมคงไม่ลงกดเข้าไปนะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นข้อมูลส่วนตัวมีอะไรเงี้ย การบันทึกสลิปอัตโนมัติ การแจ้งเตือนอันนี้ก็ทั่วไปอยู่แล้ว ลืม password อะไรเงี้ย เปลี่ยนอุปกรณ์ใช้งาน ได้หมดนะ ก็โดยรวมๆก็จะประมาณนี้ครับ ลองดูเมนูเปิดบัญชีใหม่ดูดิ ก็จะมีบัญชีเพื่อใช้ บัญชีเพื่อออม บัญชีฝากประจำอะไรก็ว่าไป เผื่อใครอยากเปิด สมัครบัตรเครดิต สินเชื่อบุคคล อันนี้คงตัวเองสมัครไม่ได้อยู่แล้ว เพราะงั้นผ่านไป รู้จักแอป ก็อันนี้ก็เป็นเมนูเหมือนธรรมดา นะ ก็ประมาณนี้กัน ออกจากระบบแล้ว ไงก็ ขอบคุณนะครับที่มารับชมดูคลิป เฮ้ย TMB เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าคลิปอย่างนี้เปล่า งั้นขอหยุดเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ